ตอนนี้ผมกำลังจะได้ลบ Roblox ทิ้งนะครับ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้จริงๆ ไปทำการลบไปเลย เฮ้ย ไม่ใช่
เลเวลตันด้วยนะครับ เลเวลตันนะครับ
ทำการลบกันเลย
เลเวลตันด้วยนะครับคนเนี้ย
เดี๋ยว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 มาดูตอนตอนตอนที่ผมโหลดใหม่นะครับ
เลเวลตันสตางค์จะเสียไปง่ายๆนะ
นี่นะครับ ผมก็จะจะโหลดใหม่นะครับ
ทำการ
แล้วนี่นะครับเกม พูดว่าเกมปัญญาอ่อนก็ไม่ได้ มันก็มันก็ดูน่าเล่นอยู่ เออ เออทำการ ทำการโหลดเลยนะครับ แล้วผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบตึงมากเลยเลยนะครับเลเวลแบบแบบตันมากเลย ผมจะเลเวลตัน แต่ผมก็เพิ่งเลเวลตันนะครับ แต่ผมมีดาบออเด้งแล้ว แต่เขาเป็นแบบนักล่าค่าหัวนะครับ ตอนนี้เขาเล่นอยู่ คุณค่าหัวเท่าไหร่ครับ
ฮะ สองล้านสาม
สองล้านสามเลยเหรอครับ
ไม่เยอะสองล้านสามไม่เยอะ ไม่เยอะสองล้านสามไม่เยอะสองล้านสามไม่เยอะ
ก็ทำการโหลดแล้วนะครับ นี่กำลังกำลังติดตั้งนะครับ งั้นไปดูตอนตอนตอนติดตั้งเสร็จเลยครับ เอาล่ะครับ ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ งั้นไปดูตอนตอนที่ลองเข้าไปดูตอนตอนที่รหัส